อันนี้จะเป็นแอป TikTok นะครับผม คุณระบุตัวตนคุณของคุณอย่างไรเลือกผู้ชมคุณเพื่อดีขึ้น หญิงชายอื่นๆ ผมเป็นชาย อืม คลิปนี้เหรอ อุ้ย ตรงนี้จุดเลือกตรงนี้เจ๋ง เดี๋ยวเดี๋ยวเอากด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไปโดนอะไรเนี่ย เอาเดี๋ยว XRecorder เอาเอาได้ได้ได้เอาได้เอาได้เอาได้โอเคโอเคโอเคตรงนี้ตรงนี้ อืม ให้ผมเลือกใช่ไหมว่าจะทำเกี่ยวกับอะไร บ้านและสวน ดี กิจกรรมกลางแจ้งผมมีนะ ครอบครัวอันนี้ไม่การ์ตูนศิลปะใช้ได้ ที่ประจำวันอาหารเครื่องดื่มนี่ไม่ค่อยนะ ขับขัน เออ ผมชอบตัวขับขันนะเออทำคลิปห้ามขำจงขำ <laughs> อาหารและเครื่องดื่มเหรอ ไม่แน่ใจ ความงานฟิตเนส กิจกรรมกลางแจ้ง ก็ผมน่าจะวิ่งไหมวิ่งตีแบดอะไรอย่างงี้นะ ก็อาจจะตรงกับกีฬาก็ได้นะกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ย น่าจะวิ่งอ่ะ เอาวิ่งแล้วกัน เออจะเป็นไอ้กีฬากลางเอาเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง อาหารเครื่องดื่มเหรอ ไม่แน่ใจนะ การเต้น ก็อยากเต้นนะ แต่น่าจะเต้นกินเกียนอ่ะ ผมน่าจะเกลียนเต้นนะนะ ผมชอบตลกขับขันนะ ก็เป็นคลิปห้ามขำจงขำใช่ไหม เกมก็น่าจะเป็นก็เล่นเกมอ่ะ ผมก็เล่นเกม คลิปประจำวันมีนะผม อันนี้ไม่การ์ตูนได้ อันนี้ได้ได้ได้ครอบครัวดีมีมี เออ ลืมสัตว์เลย ลืมสัตว์ก็มี สัตว์ก็มี บ้านและสวนมีนะผม ศิลปะได้ อันนี้ผมเก่ง กลางแจ้งมีฟิตเนสไม่ค่อย ความงานแฟชั่นไม่ค่อยนะ ดนตรีก็ไม่ค่อย อาหารและเครื่องดื่มเหรอ ผมไม่ค่อยนะ มันก็อาหารผมก็ปกติ การเต้นเลือกดีไหม ไม่เป็นไร เลือกการเต้นก็ได้ เย่ let's go
สงสารแต่ปลาหมึก สงสารหมึก
อ่าฮะ สมัครสมาชิก TikTok ด้วย Google ไหม เอา Google แล้วกัน ผมจะสมัครสมาชิก TikTok บัญชีเดิมได้ไหม <laughs> เออ ลองใช้ไปก่อน หรือจะด้วย Facebook โทรศัพท์อีเมลดี ไลน์ ก็ได้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดี อ๋อ วันเกิด วันเกิดที่ อ๋อ วันเกิดมันคือตรงนี้ โอเค ผมเกิดวันที่หนึ่ง มิถุนาสองพันแปดนะ เย่ดีบูทิเกอร์เนสเล่ อืม สมัครก็ได้ อืม เริ่มดู
สงสารแต่ปลาหมึก
ตกลง
สงสาร
อนุญาต
หมึกอย่างนั้นสงสารหมึกอย่างนี้ ลงไปน้ำจิ้มซีฟู้ดแสบตา
ก็เดี๋ยวนะ ผมไปดูโปรไฟล์ก่อน นี่นะผมบัญชีผมเอง เอสเล่คุงนะ อืม โอเคทุกคนผมมี TikTok แล้วนะ ไปติดตามกันได้ แล้วส่วนไหนมันคือลงคลิปวะ สร้างวิดีโอ อ๋อ นี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเอาเอาเอาเดี๋ยวกดไม่ได้ กดไม่ได้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว จะออก จะออก โอเค โอเค ขอบใจมาก เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโดนปุ่ม เออ เออจะโอเค โอ้ยโอ้ยมันโดนไอ้ตรงเนี้ย มันชอบไปโดนนะนะ ก็ไม่เป็นไร โอเคครับคนจบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย บายบายบาย <laughs> เมื่อกี้หาย ไปแล้วนะ จบแล้วแค่นี้แหละ